สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันคือเก่าค่ะพี่น้องหยังน้อนี่บาดนี้ โอ้เห็ดเผาะค่ะพี่น้องเห็ดเผาะฝ้าย กำลังขึ้นใหม่เลยนี่ โอ้หมึกเอ่อผู้ดำเนินช่องมาเบิ่งไว้แต่สองสามมื้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันแตกใหญ่ปานนี้นะ นี่จ้ะ อ่อนๆเลยเด้พี่น้อง อุ้ย แต่ว่าเพิ่นหั้ง สิเฮ็ดยากแหน่ล้างยากแหน่นะพี่น้องเนาะ อืม อ่อนๆเลย อืม อ่อนแน่นอน ขึ้นนำคู อุ้ย อย่า อุ้ยก้อนบักใหญ่หนึ่ง <laughs> งัดขึ้นก็แตก โอ้ย ดอกน้อย ดิน ดินแก่น ใส่มืองัดบ่ได้ แงะขึ้น แงะขึ้น โอ้ย กิ่งลงเบิดละบัด เก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา เนี่ย อืม แม่นคักๆเลยล่ะพี่น้อง อืม อู้ อุ้ย ซัวบ่ได้ดอก ซัวก็บาด อืม อูยุอยู่ อืม อุ้ยแบบ คือน้ำนมช่องนึกว่าแก่พี่น้อง ดีซะแบบอืม น่ะ น่ะอุ้ย อี ไก่กล่องก็มีได้พี่น้องนะ อุ้ยพี่อุ้ยอุ้ย สะจานพานได้พี่น้องจ้า พี่น้องอุ้ยอ่อนอีดี มุนลุยลายลุยลายเลยจ้ะ อืม อุ้ยดอกหน่อยก็ ใหญ่ให้ผู้ อืมนี่ดอก นี่ โอ้ อุ้ยพี่น้อง นะ สนุกนะอยู่นะอืม อืม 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 กล่อง อุ้ย ดอกน้อยก็พอดอกน้อย อุ้ยแตกครับ อืม บักหลายดอกจังพี่น้องปุยวนยวนอยู่ เปเลดเปียกใหญ่อยู่ล่างเลยบ่ อุ้ย อ่าแน่นอนเลย รูปออกม้วนหรือลายนี่แน่นอนเลยพี่น้องอู้ย อู้ย ปืดปืดพูด เป็นงวยๆโอ้ โอ้ย เป็นงวนๆอยู่ อืม ยังยัง หาวนไปวนมาอยู่หม้องเก่านี่นะพี่น้อง อืม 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 อู้ย อุ้ยพี่น้อง อ่ะพี่น้องจ๋าผลงานของเฮาค่ะพี่น้องวู้ย <laughs> มันอีหลีค่ะพี่น้องเฮ็ดโปรไฟล์มองบัวน้ำเนินจ่องเอาทุกปีค่ะพี่น้องคะขึ้นแล้วค่ะพี่น้องอ่าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องวู้ยเกือบเต็มตาจ้าพี่น้อง เอ้ยมันหลายอาจารย์จะฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ้าคุณน่ะอ่า